บาดนี้ นา ปัตตาจลา สุกาสะ เงา อุลา โอ้ยน้ำตา ลัง นาโอ้ยขึ้นมายืนอยู่แข้งฟังเจียดละมือปวงเพ้อจนดงให้อะไรแก้วว่าลูกโต นะ ลูกสองคนก็ตายเกียง โอ้โอ้โอ้ยทั้งสามีก็ตายจาก โอ้ยนางก็ปากนั่นบ่ได้จนแค้นกองน้ำตา เดี๋ยวแลมองขึ้นเบิ่งฟ้า โอ้โอ้โอ้ยฟ้าก็เล่านั่นหัวขวนนาเดี๋ยวเบิ่งดินเก้าหัวลอนั่นเหยียบยามปะน้ำแข็งละเอาสองแขนกอดอกห้อง นะน้ำตาน้อง โอ้โอ้โอ้ ยนั่นเปียกสวม นะโอ้ยสมหมูปากกระโดดเต้นคือมันเย้ยนั่นยอกไง นะหมดทั้งไปเสียแล้วโอ้โอ้โอ้ ยกะนิ่งถึงบ้านพ่อกับแม่กูเลยน้อมนะโอ้ยป่านนี้เพิ่นคงคอยอยู่ท่ากับอ้ายว่าวพี่สาย ง นะผัวนั้นตายจากแล้ว ลูกกะเล่าโอยหายหมายที่ไปหาสายพ่อแม่นางอยู่ทางบ้าน ละนี่นาทีวังน้ำละยามโศกา พ้นจากป่า โอ้ยเดินเข้าสู่มาคามีสายหนึ่งเดินผ่ายไกลพ่อนั้นพบเห็นละ นางจึงเฝ้ากะวิ่งเต้นโอ้โอ้โอ้ยเป่าล้วนเนาะไปถามนี่เป็นคนลืมซ้ำลูกเศรษฐีผู้มีล้น ละอ้าวตนเป็นคนโนว่าดื้อบ่ยำเก่งนั้นพ่อแม่ผลที่สุดก็เกิดแย่ผลทำแท้บ่ลังวัง ผัวนั้นตายอยู่ฟังผู้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลูกกะเล่านั้นค่อยหายข้าแต่นายบุรุษโจรแม่นท่านมาแต่ใส่เท อ้าวใส่คนนั้นกะจริงไข่ขันแก่ปัตตานางให้หูเสือตนของเฮามาจากเมืองสาวัตถีสิไปตามกวงคุมป่าบ้านนั้นปานแดน ลา ดูลานางผู้อยากแค้นอยากถามเรื่องอันใดน้อไก่ถามเฮามาสิเก้าจะแถลงตา ละ ปาตานางกะจึงถามถึง บ้าน นาสาวัตถี พ่อกับเมียโอ้ โอ้ยใส่คนนั้นกะจริงแค่วาดขอว่าตายแล้วแต่เมื่อคืน ละ อ้าวฝนตกลงนอเปียกจืนลมกัดน้ำทวี พาทานสิทธิกับเมียทั้งลูกชายกะเล่าตายนั้นไว้เมียน ละ ถือเคลื่อนพังนอสุมลานโอ้โอ้โอ้ยตายกองกันบ่คงเต้าว่าดูก่อนแม่น้องสาวท่านเศรษฐีกับเมียว่านั้นตายพร้อมสาวบ้านได้จีเผา เดี๋ยวนี้สามนั่นแก้มเจ้ากะเผาอยู่นั่นกองพรไฟกำลังพ่วมลูกค่อยกะมาแต่งานนั่น นะ ปา ตานใจ สัน ละโอ้ โอ้โอ้โอ้ ยวางพ่อเมียกะเสียนห่วงนะโอ้ยเกิดสติพ้องบ่ข้างนางเลยห้องกองน้ำตา ว่าเอ้ยน้อ คมเทฟ้าสร้างมาแล้วกะทนหนักคนที่นางเสียนนางสร้างมาเป็นนั้นไปได้ นะเกิดวิ่งเวียนหัวกองนะปาตังเอา เศร้านี้ โอ้โอ้โอ้ ยขาดสติโนบ่ยับยั้งนางเสลมว่าทางลง นะโอ้ยสุดที่นางสิหับได้ โอ้โอ้โอ้ ยอันสุเนตกันน้องได้เดินไปตามพงไพ ปวงละเมือว่าทั้งเพอ ลงละเมือ ว่าทั้งห้องละอยู่ข้างไพ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยนั่นเปียวเปียว โอ้ยลูกผู้หนึ่งก็ถือ เหี่ยวมายุมเอาขึ้นฟ้า นั้นหายหน้านั้นแห้งตน ละ ลูกใส่ใหญ่ว่าผู้โตนโอ้โอ้ ยถือกน้ำพัดนั้นนี้หายผัวของนางกะนอนตายถือกพิษงูนั้นกัดตองนะบิดามารดาทั้งสองท่านโอ้โอ้โอ้ยอายใจเอ้ยกะตายพัม นาจากเม็ดกะมีหยังมาเรียนตองมาตายพร้อมว่าพัมกัน นะ อ้าวคนทั้งหลายในบ้านเห็นปัตตาเจ้าเลือนผ่านโอ้ ยทาละกันเกิดปวงบาเขาเอาค้อนว่ากวางน้ำ ละเสื้อผ้านางบ่ห่วงซ้ำโอ้โอ้ ยปราศจากความละอายละสายน้ำตาไหลนองโอ้โอ้ ยอาบดินเจ้าสองแก้ม ละแถมบ่กินนั้นยังเข้าห่างไกลนางก็ซึมเศร้า ทั้งเว้าปากกะโจมมาโอ้ ยเดินไปตามอารมณ์แนวว่าคนเกิดปวงหวานแพ้ผากะบ่ถือ นะโอ้ยนับหลายวันขวบมือแต่นางย่างนั้นสัญจรตกกลางคืนบ่หลับนอนเที่ยวปะนี้เจ้าจรใหญ่ ทุกทั้งหลายมาโฮมหา ละแสนน้ำพา โอ้ย นั่นกลัว เก่า โอ้โอ้ ยมาสงสารแม่น้องสาวผู้ที่ถูกน้อ มื่นสั่นมาห่มหันกะโทกัน นะ โอ้ยคันไปเจอแบบนั้นโอ้โอ้โอ้ยกะลองว่าสิเป็นหยังโยมเอ้ย นะอานิจังสังขารมนุษย์คนเจ้าเล่นไต หากสิตายกะเพียงนี้สี ปัตตา เป็นว่าปวง โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยท่านผู้ฟังเจ้าทั้งปวง จงวิจารณ์นอเบิ่งวัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ย นั่นความเศร้า อ้างมนุษย์เทลนา สัทธา เอ้ ย โอ้ โอ้ยนอนนอ